เอ้า นี่พี่ไปไหนตั้งแต่เช้าเนี่ย
ช้อปปิ้งอ่ะมันมี super sale ที่ห้าง
เอาอีกแล้วช็อปอีกแล้วเอาตรงพี่พี่หาว่าผมจุ้นเลยนะแต่ว่า
ทำไมอ่ะ ทำไมเหรอ
พี่เก็บเงินที่พี่จะไปช้อปปิ้งเนี่ยนะ เอาไปงาน NPA and Resale Home สองพันสิบหก ดีกว่า คืองานนี้เนี่ยเป็นมหกรรมอสังหาริมทรัพย์แล้วก็บ้านมือสอง
อ๋อ
จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมกิจกรรมของสถาบันการเงิน แล้วก็สถาบันที่เกี่ยวข้องกับการขายนะครับ แล้วก็ระบายทรัพย์สินรอการขายด้วย ซึ่งคนที่สนใจเนี่ยก็สามารถเลือกซื้อทรัพย์สินรอการขายแล้วก็บ้านมือสองได้ในราคาที่ถูกด้วย ซึ่งงานนี้เนี่ยนะบอกได้เลยว่าแบมเขาคัดทรัพย์เด่นทำเลดีทั่วไทยหลายรายการนะพี่ แถมอัดโปรโมชั่นมาฟรีค่าธรรมเนียมโอนสำหรับลูกค้าซื้อทรัพย์ไม่เกิน สอง ล้านบาท
เอ๊ะแล้วงานมีเมื่อไหร่นะโก
งานนะพี่มีวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โซน C ชั้น สอง ครับ อย่าลืมนะครับ ทางเลือกที่ใช่ในแบบคุณบ้านที่ดินคอนโดจากแบมเท่านั้นครับ